นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก ห้าร้อยชาติ ขทิรังคารชาดก ชาดกว่าด้วยความเป็นผู้มีจิตใจมั่นคง ในสมัยพุทธกาล ครั้นเมื่อท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้สร้างเชตวันมหาวิหารถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ท่านเศรษฐีก็ยังคงเอาใจใส่บำรุงพระภิกษุสงฆ์อยู่อย่างสม่ำเสมอ ทานทั้งหลายที่ท่านบริจาคนั้นมากมายจนมิอาจประมาณค่าได้ ณ ซุ้มประตูที่ห้าของเรือนท่าน มีเทวดามิจฉาทิฏฐิองค์หนึ่งเข้าไปอาศัยอยู่ ทุกครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพุทธสาวกเสด็จผ่านเข้าไปในเรือน เทวดาองค์นี้จะไม่พอใจทุกครั้ง เพราะต้องอุ้มลูกลงไปอยู่ยังพื้นดิน เนื่องจากมีคุณธรรมต่ำกว่า แต่เทวดาก็ได้แต่เก็บความไม่พอใจนี้ไว้ในใจ ไม่กล้าที่จะนำไปบอกแก่ท่านเศรษฐี
ขืนเป็นอย่างนี้บ่อยๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน เอ จะหาทางบอกเศรษฐียังไงให้ดูไม่น่าเกลียดดีนะ
ในคืนหนึ่ง มิจฉาทิฏฐิเทวดาจึงได้แผ่รัศมีปรากฏกายให้บุตรชายของท่านเศรษฐีเห็นพร้อมกับกล่าวว่า
นี่พ่อหนุ่มฝากบอกพ่อของเจ้าเถอะนะว่าเลิกทำทานเสียเถิดแล้วก็ไม่ต้องให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาหรอกจะทำทานไปทำไมทำไปสมบัติก็หมดไปเปล่าๆ
บุตรชายเศรษฐีได้ฟังเช่นนั้นก็โกรธยิ่งนักที่เทวดาบังอาจพูดจาดูหมิ่นพระรัตนตรัยและได้ไล่ให้มิจฉาทิฏฐิเทวดาออกไปจากเรือนทันที
บังอาจมาก ท่านมาพูดจาเยี่ยงนี้ได้อย่างไร ออกไปจากเรือนของเราเดี๋ยวนี้นะ
หลังจากนั้นท่านเศรษฐีก็ยังคงเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยและหมั่นให้ทานอยู่เป็นนิจจนกระทั่งช่วงหนึ่งก็ถึงความยากจนลงโดยลำดับ
เฮ้อสมบัติของเราเริ่มล่อยหรอลงแล้ว
เมื่อเห็นว่าเป็นเช่นนั้นมิจฉาทิฏฐิเทวดาจึงได้ถือโอกาสเข้าไปในห้องของเศรษฐีแล้วยุยงให้เลิกทำทาน
เห็นไหมที่ท่านจนลงเช่นนี้ก็เพราะว่าท่านเนี่ยมัวแต่ทำทานนั่นไงทรัพย์สมบัติจึงได้หมดไปเช่นนี้
เศรษฐีเมื่อได้ฟังเช่นนั้นก็ไล่ให้มิจฉาทิฏฐิเทวดาออกไปจากบ้านทันที
ท่านพูดอย่างนี้ได้อย่างไร อยู่ดีๆจะมาให้เราเลิกทำทาน ไม่มีวันสรอก ไป ออกไปจากเรือนข้าเดี๋ยวนี้
เมื่อเป็นเช่นนี้มิจฉาทิฏฐิเทวดาจึงได้คิดและสำนึกผิด จากนั้นจึงได้ไปหาท้าวสักกะเทวราชขอร้องให้ท่านช่วยพูดกับท่านเศรษฐีให้
ท่านท้าวสักกะเทวราชได้โปรดช่วยข้าด้วยเถิดช่วยไปพูดกับท่านเศรษฐีทีว่าข้าเนี่ยสำนึกผิดแล้ว
ไม่ได้หรอกท่าน ท่านน่ะได้กล่าวถ้อยคำอันไม่สมควรออกไป ถ้าอยากให้เศรษฐีให้อภัยท่านแล้วก็ท่านต้องไปตามทรัพย์สมบัติของท่านเศรษฐีที่หายไป กลับคืนมายังคลังให้หมด เป็นการทำคุณไถ่โทษ ท่านเศรษฐีน่ะอาจจะยกโทษให้ก็ได้นะ
เมื่อเทวดามิจฉาทิฏฐิได้รับเทวโองการแล้วก็รีบไปตามหาสมบัติจนเรียบร้อยจากนั้นจึงไปขอให้ท่านเศรษฐียกโทษให้
อืม คงต้องให้พระบรมศาสดาอดโทษให้แล้ว
วันรุ่งขึ้นเศรษฐีจึงได้นำมิจฉาทิฏฐิเทวดาไปยังเชตวันมหาวิหารแล้วกราบทูลเรื่องทั้งหมดให้ทรงทราบจากนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่า ดูก่อนคฤหบดี บุคคลผู้กระทำกรรมลามกในโลกนี้เมื่อกรรมอันเป็นบาปนั้นยังไม่ให้ผลบุคคลผู้นั้นยังได้รับความสุขความเจริญอยู่ต่อเมื่อใด กรรมอันเป็นบาปนั้นให้ผล ตนจึงได้รับผลแห่งบาปนั้น เมื่อจบพระคาถาเทวดานั้นก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลจากนั้นพระบรมศาสดาได้ตรัสยกย่องท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่าเป็นผู้ไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยและมีความเห็นอันบริสุทธิ์แล้วจึงตรัสเรื่องขทิรังคารชาดกขึ้นดังนี้ ในอดีตกาลณกรุงพาราณสีมีชายหนุ่มคนหนึ่งเกิดในตระกูลเศรษฐีได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีราวกับโอรสพระราชา เมื่อมีอายุเพียงสิบหกปีเท่านั้นก็เป็นผู้รอบรู้ชำนาญในศิลปศาสตร์ทั้งปวงสร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับเศรษฐีผู้เป็นพ่อเป็นอย่างยิ่ง
เก่งมากลูกพ่อ ฉลาดอย่างเนี้ยโตขึ้นเจ้าจะสบาย
ขอรับท่านพ่อ ลูกอยากโตขึ้นแล้วเก่งเหมือนท่านพ่อให้จงได้ขอรับ
เก่งอย่างเดียวไม่พอนะลูกรัก เจ้าต้องเป็นคนดี ขยันหมั่นเพียร และทำทานบ่อยๆเหมือนอย่างพ่อด้วยนะ
ขอรับท่านพ่อ ลูกจะเป็นคนดีขอรับ
แต่แล้ววันหนึ่งเรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้น เมื่อเศรษฐีผู้เป็นบิดาพลันสิ้นชีวิตลง ชายหนุ่มบุตรชายเศรษฐีจึงได้รับทรัพย์สมบัติของเศรษฐีสืบทอดต่อจากผู้เป็นบิดามานับแต่บัดนั้น
ท่านพ่อจงไปสู่สุคติเถิด ลูกจะขอเติบใหญ่เป็นคนดี ไม่ให้ท่านพ่อต้องผิดหวังแน่นอน
เศรษฐีหนุ่มผู้เป็นบัณฑิตนี้มีน้ำใจดีงามมีความเมตตากรุณายิ่งนักปรารถนาจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ทั้งหลายจึงได้สร้างศาลาบำเพ็ญทานเพื่อไว้บริจาคสิ่งของให้ชาวบ้านขึ้นหกแห่งคือที่ประตูพระนครทั้งสี่ที่ใจกลางเมืองและที่ประตูบ้านของท่านเอง
เราต้องสร้างศาลาบำเพ็ญทานขึ้นเยอะๆ จะได้แจกจ่ายของให้ชาวบ้านได้ทั่วถึง
เศรษฐีหนุ่มบริจาคทานเป็นอันมากทุกๆวันด้วยคิดอยู่เสมอว่าสมบัติทั้งปวงนั้นแม้เมื่อตายไปแล้วก็นำไปใช้ไม่ได้ไม่เพียงแต่เท่านั้นเศรษฐีหนุ่มยังหมั่นรักษาศีลห้าและอุโบสถศีลตามกาลอยู่เสมอ
ไม่ต้องแย่งกันนะครับ วันนี้เราเตรียมของมาเยอะพอแจกทุกคนอยู่แล้ว
<laughs> วันเนี้ยข้ามารอรับบริจาคตั้งแต่ตีห้ากว่าจะได้รับแบบป้าเข้าไปตั้งบ่ายสามแน่
อุ้ยนี่ข้าว่าเอาเวลาที่มานั่งรอน่ะไปทำมาหากินดีกว่าไหมมือเท้าก็มีจริงๆเลย
น้อยแน่ทำมาเป็นพูดไอตอนที่ข้ามาถึงตอนตีห้าน่ะข้าก็เจอเจ้ากางมุ้งรออยู่ก่อนแล้วเนี่ยชะ
ชะอุ๊ย <laughs>
ในครั้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้นมีแต่พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งนั่งเข้านิโรธสมาบัติอยู่เจ็ดวันจึงออกบิณฑบาตโดยเหาะมายังเรือนของเศรษฐี เนื่องด้วยพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นทราบด้วยญาณว่าเศรษฐีผู้นี้ปรารถนาพระโพธิญาณหากได้ทำบุญกับท่านจะได้บุญบารมีให้เข้าถึงพระโพธิญาณได้ง่ายขึ้น
ฮะ นั่นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงเรือนของเราแล้วโชคดีเหลือเกินรอวันนี้มานานแล้วทีนี้แหละเราจะได้ทำบุญใหม่สร้างมหาทานบารมีสักทีต้องรีบให้คนรับใช้จัดเตรียมภัตตาหารไปถวายท่านซะแล้ว
นายท่านขอรับได้เวลาอาหารเช้าแล้วขอรับ
วางก่อนเถอะเจ้ามองไปที่ด้านนอกนั่นสิเห็นไหมว่าพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่ข้างหน้าเรือนของเราแล้วตอนนี้เจ้ารีบไปรับบาตรจากพระปัจเจกพระพุทธเจ้าที่หน้าประตูเรือนก่อนเถอะ
โอ้จริงด้วย
ได้เลยครับนายท่านเอ้าเจ้าไปสิ
อ้าวพูดซะดิบดีนึกว่าจะออกไปเอง
ในขณะเดียวกันนั้นเองพญามารก็ได้เฝ้าดูการกระทำของเศรษฐีหนุ่มมาโดยตลอด
ไม่ได้การละ หากปล่อยให้เศรษฐีหนุ่มได้สร้างมหาทานบารมีในครั้งนี้โอกาสที่จะบรรลุพระโพธิญาณก็จะยิ่งเร็วขึ้น พระปัจเจกพุทธเจ้าไม่ได้ฉันอาหารมาถึงเจ็ดวันแล้ว ถ้าไม่ได้อาหารอีกเพียงวันเดียวต้องถึงแก่ชีวิตแน่ๆ แล้วทีเนี้ยโอกาสในการสร้างมหาทานบารมีในครั้งนี้ก็จะหมดลง ดังนั้นเราต้องขัดขวางเอาลูกไฟปลายกันนี่ไปกินซะเถอะ <laughs>
พญามารสำแดงอิทธิฤทธิ์เสกลูกไฟขนาดยักษ์ขึ้นจากฝ่ามือแล้วปล่อยลูกไฟยักษ์นั้นโดยมีเป้าหมายพุ่งตรงไปยังเบื้องหน้าของพระปัจเจกพุทธเจ้า
ฮะนั่นไงพระองค์อยู่ตรงนั้นนี่เอง แต่เอ๊ะเหมือนมีแสงอะไรพุ่งลงมาน่ะ ผีพุ่งใต้หรือไงเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่นี่นี่มันกลางวันแสกๆจะเห็นผีพุ่งใต้ได้ชัดเพียงนี้เชียวหรือเนี่ย
ยังไม่ทันที่คนรับใช้จะเดินไปถึงลูกไฟขนาดยักษ์จากพญามารก็พุ่งตรงไปยังเบื้องหน้าของพระปัจเจกพุทธเจ้าเสียงดังกึกก้องกัมปนาทปานฟ้าถล่ม กลุ่มไฟพวยพุ่งขึ้นมาอย่างน่ากลัวบังเกิดกลายเป็นหลุมถ่านขนาดใหญ่ ร้อนแรงปานไฟนรกขวางทางอยู่
ไอ้แย่แล้วหลุมถ่านเพลิงขนาดใหญ่อย่างเนี้ยแล้วเราจะข้ามไปได้ยังไงล่ะเนี่ย
เมื่อเห็นว่าหลุมถ่านเพลิงขนาดใหญ่ขวางทางอยู่เช่นนั้นทำให้ไม่สามารถที่จะเดินไปรับบาตรจากพระปัจเจกพุทธเจ้าได้แน่แล้วคนรับใช้จึงรีบกลับมารายงานให้เศรษฐีหนุ่มทราบ
แย่แล้วขอรับนายท่าน ไม่รู้มีหลุมถ่านเพลิงขนาดมหึมามาจากที่ไหนมาขวางอยู่หน้าเรือนเนี่ยบ่าวไม่สามารถออกไปรับบาตรมาได้จริงๆขอรับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าตาฝาดไปหรือเปล่าอย่ารนให้มากนักสิมันจะเป็นไปได้ไง
บ้านะสิข้าเห็นจริงๆนะไม่เชื่อไปดูเลยไม่มีให้เตะเลยเอา
อืมงั้นเจ้าลองออกไปดูหน่อยสิ
ได้เลยขอรับข้าไม่รนเหมือนเจ้านี่หรอกครับเพ้อเจ้อสุดๆ
เมื่อคนรับใช้อีกคนออกไปดูก็พบเห็นหลุมถ่านเพลิงขนาดใหญ่จริงตามที่คนรับใช้คนแรกได้รายงานไว้
ไม่จริงไม่จริง นี่เราฝันไปแน่ๆไหนลองหยิกตัวเองดูสิ เอ้ยโอ้ยก็เจ็บนี่ว่าเราไม่ได้ฝันไปนี่ว่าไอ้นี่มันของจริงนี่ชัวร์ไม่มั่วนิ่ม
เมื่อเห็นดังนั้นคนรับใช้ก็รีบกุลีกุจอกลับมารายงานให้เศรษฐีหนุ่มทราบโดยทันที
นายท่านครับมีหลุมเพลิงขนาดใหญ่ขวางทางเราอยู่จริงๆขอรับน่ากลัวมากๆครับ ข้าน้อยขนลุกไปหมดแล้ว <laughs> ไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลยอกอีแปดจะแตก
งั้นหรือ ดูท่าพญามารคงต้องขัดขวางไม่ต้องการให้เราทำทานเป็นแน่แท้ แต่พญามารเอ๋ยเจ้าไม่รู้หรอกว่าเราไม่สะดุ้งกลัวเลยแม้แต่น้อย ต่อให้มีมารอีกนับร้อยนับพันแสนก็ไม่อาจทำให้เราหวั่นไหวได้หรอก วันนี้แหละ จะได้รู้กันว่ามารหรือเราที่จะเป็นผู้ที่มีกำลังและอานุภาพมากกว่ากัน
นายท่านครับจะออกไปหรือครับ <laughs> อย่าเลยครับหลุมเพลิงขนาดใหญ่มากนะครับน่ากลัวสุดๆเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอ <laughs> แค่ยืนไกลๆผิวหนังก็จะไหม้อยู่แล้วครับ ข้ากลัวกลัวกลัว
โอ้โหข้าว่าเจ้าน่ะรนกว่าข้าหลายเท่าเลยนะเนี่ย
เศรษฐีหนุ่มไม่ได้หวั่นไหวและหวาดกลัวต่อความร้อนแรงของหลุมถ่านเพลิงแต่อย่างใด เมื่อตัดสินใจได้ดังนั้นจึงรีบจัดเตรียมภัตตาหารเพื่อจะนำไปถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยตนเอง
ต่อให้หลุมใหญ่ขนาดไหนหรือร้อนเพียงใดก็หยุดเราไม่ได้หรอกพญามารเอ๋ย
ทางฝ่ายพญามารนั้นก็ยังคงเฝ้ามองดูการกระทำของเศรษฐีหนุ่มพลางกระหยิ่มยิ้มย่องอย่างสะใจในสิ่งที่ตนได้กระทำลงไป
<laughs> ทำเป็นเท่ไปเถอะเศรษฐีหนุ่ม เราจะดูสิว่าเจ้าจะทำอย่างไรต่อไป <laughs> สะใจจริงๆแกล้งคนไม่มีทางสู้เนี่ย <laughs>
ฟังนะพญามาร เราจะไม่ยอมให้ท่านมาขัดขวางการบำเพ็ญทานของเราเป็นอันขาด และจะไม่ยอมให้ท่านทำลายชีวิตพระปัจเจกพระพุทธเจ้าด้วยวันนี้แหละจะได้รู้กันว่าเราหรือท่านใครจะมีพลังและอานุภาพมากกว่ากัน
ก็เอาสิเศรษฐีหนุ่มข้าก็อยากรู้นักว่าเจ้าจะมีดีสักแค่ไหน <laughs> โอ้ยหัวเราะจนเมื่อยกรามไปเลยวันเนี้ย <laughs>
เศรษฐีหนุ่มหาได้ใส่ใจคำถากถางดูถูกจากพญามารไม่ กลับตั้งจิตมุ่งมั่นมองไปที่พระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์
ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าแม้ว่าศีรษะของข้าพระพุทธเจ้าจะทิ่มลงไปในหลุมถ่านเพลิงนี้แต่ข้าพระพุทธเจ้าก็จะไม่ล้มเลิกความตั้งใจในการบำเพ็ญทานเป็นอันขาดขอพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดรับภัตตาหารที่ข้าพระพุทธเจ้าถวายนี้ด้วยเถิด
เมื่อกล่าวจบเศรษฐีหนุ่มก็กระชับภาชนะที่ใส่อาหารไว้มั่นแล้วตัดสินใจวิ่งตะลุยฝ่ากองถ่านเพลิงขนาดยักษ์เข้าไปโดยทันที ทันใดนั้น ปาฏิหาริย์ก็บังเกิด เมื่อปรากฏดอกบัวใหญ่บานสะพรั่งผุดขึ้นมาจากหลุมถ่านเพลิงนั้นเข้ามารองรับเท้าทั้งสองข้างของเศรษฐีหนุ่มที่กำลังวิ่งอยู่บนกองถ่านเพลิงยักษ์อยู่พอดี
แปลกจังมีดอกบัวผุดขึ้นมาได้อย่างไรกันเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย
ไม่เพียงเท่านั้น ละอองเกสรมากมายยังได้ลอยฟุ้งขจรขจายตกลงมาบนศีรษะและลำตัวของท่านเศรษฐีราวกับละอองทอง
ฮะ อัศจรรย์ยิ่งนักเราไม่รู้สึกร้อนเลยแม้แต่น้อย
มหาชนที่ยืนมุงต่างตกตะลึงกับเหตุอัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้น
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงล่ะเนี่ย
นั่นสิ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย วิ่งโดยที่ภัตตาหารไม่ตกเลย
นี่มันมีไอ้ที่ควรจะตะลึงมากกว่านั้นอีกนะมัวแต่ไปดูอะไรกันอยู่นะนะเออ
ส่วนพญามารเมื่อรู้ว่าไม่สามารถขัดขวางเศรษฐีหนุ่มได้ก็ล่าถอยกลับไป
จ้ะ ฝากไว้ก่อนเถอะ วันหน้าจะมาทวงคืน
จากนั้นเศรษฐีหนุ่มก็ยืนอยู่บนดอกบัวนั้นพร้อมกับน้อมนำอาหารใส่ลงในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า
อืม รู้สึกอิ่มใจจริงๆลองถ้าเรามีใจทำทานสักอย่างก็ไม่มีอะไรมาขวางทางเราได้หรอก
หลังจากพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงรับอาหารนั้นมาฉันแล้ว ก็ได้กระทำอนุโมทนา จากนั้นจึงทรงโยนบาตรขึ้นไปบนอากาศแล้วทรงเหาะกลับไปยังป่าหิมพานต์ท่ามกลางความตื่นตะลึงของมหาชนที่ได้เห็นเหตุการณ์นั้น เศรษฐีจึงกล่าวให้โอวาทพรรณนาถึงการบำเพ็ญทานและรักษาศีลแก่มหาชนณที่นั้น คนเหล่านั้นต่างเลื่อมใสศรัทธาและบำเพ็ญบุญไปจนตลอดชีวิต